ค่ะปรับเปลี่ยนอารมณ์นะคะไปดูอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่เข้าไปช่วยให้เด็กๆเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเรื่องของวัฒนธรรมกันนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็พาน้องๆเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบ แล้วก็ครอบครัวอุปถัมภ์ไปเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาแล้วก็ได้นั่งช้างเที่ยวชมโบราณสถานร่วมกิจกรรมเปิดเรือนรับรองจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในค่ำวันนี้ด้วยค่ะคณะเยาวชนที่ร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยครอบครัวอุปถัมภ์นะคะมีครูพี่เลี้ยงและก็ผู้เกี่ยวข้องเดินทางไปทัศนศึกษาเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติการก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาโดยมีวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกรุงศรีอยุธยาและนำชมสถานที่จำลองเหตุการณ์ต่างๆรวมถึงแนะนำประเพณีที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยสำหรับศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาแห่งนี้นะคะเป็นสถาบันวิจัยแห่งชาติด้านอยุธยาศึกษาโดยเฉพาะประวัติศาสตร์ไทยสมัยที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะมีการแสดงสิ่งจำลองที่ได้มาจากการค้นคว้าวิจัยโดยใช้วิธีการแล้วก็เทคโนโลยีของการจัดการพิพิธภัณฑ์และการจัดแสดงนิทรรศการสมัยใหม่มาจัดแสดงให้รับชมด้วยค่ะ
จากนั้นนะครับน้องๆเยาวชนก็จะได้นั่งรถรางจากศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาไปที่วังช้างอยุธยาแลพเนียดโดยทางด้านของนายลายทองเหรียญมีพันธ์เจ้าของวังช้างอยุธยาแลพเนียดก็ได้พาเยาวชนนี่แหละนะครับไปนั่งช้างเพื่อชมความสวยงามของโบราณสถานในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาพร้อมกับถ่ายภาพกลับไปเป็นที่ระลึกด้วยครับ
ต่อจากนั้นนะคะก็จะเดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรพระนเรศวรมหาราชและร่วมกิจกรรมเปิดเรือนรับรองจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้อนรับคณะกรรมการเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการดังกล่าวค่ำวันนี้ค่ะ